อย่างนี้เลย อร่อยมาก
Mizzkook Channel แววแวว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มิดอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีค่ะ และด้านหลังของมิดก็คือคุณตัน2คนเอ้ยลูกปั้นคุณตันนะคะ ใช่แล้วตลาดนี้เป็นตลาดของคุณตันนะคะ มีพื้นที่คือกว้างมากๆอยู่แบบทำเลทองเลยจริงๆค่ะ ทุกคนสามารถเข้าได้หลายทางนะคะ ประตูทางเข้าเขามีถึง5ทางด้วยกันค่ะ และบอกเลยว่าตลาดที่นี่สะอาดมากๆค่ะทุกคนกลิ่นเกินคือแบบไม่มีเลยนะ แนะนำให้ลองแวะมาได้เลยค่ะ ของกินเยอะมากๆของกินมีทุกอย่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดของทอดนะคะ หรือแม้กระทั่งเครื่องในปลาทอดคือทุกอย่างมีหมดทุกคนอยากกินเป็นร้านตามสั่งนั่งทานที่นี่เลยนะคะ หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้นี่ก็เป็นที่โปรดมากคือแมงทอดเมื่อกี้คือมีเยอะมากจริงๆทุกคนก็ดูเอาเองคือตาลายมากๆนะคะจะซื้อกินทุกร้านเลยจริงๆตรงโซนนี้เป็นโซนทำเล็บทั้งแถบเลยนะคะ มานั่งทำเล็บเจลสวยๆกันได้เลยจ้ามะม่วงเบาก็มีนี่ไส้กรอก5 บาทก็คือ จุบจิ๊บนะคะ กินกรุบกริบนะทุกคน
นี่มาเพราะว่า
เรากลับไปกินที่บ้านเหรอ
ผู้ชายอยากกินก้อยเนื้อจ้า
ใส่ถ้วยได้ไหมครับ
เอาอะไรล่ะเอาก้อยแล้วก็ชิมไส้กรอก หนังมันกรอบนะ อร่อย อร่อย เลือดฉันจะกินเลือดมาแล้ว เราก็มาซื้อข้าวเหนียวตรงนี้นะคะไปจกกันแวะซื้อ
ได้มาแล้ว
น้ำ
เอ้ยก็จะกิน
ข้าวโพดจิ๋วนินจาเป็นถาดเหรอ10 บาททุกอย่างยกเว้นถาดฟ้า15ไป นี่กินอันนี้ พอดีกว่า
คนเนื้อมันเยอะอยู่นะ
ให้เข้ากับก้อยแล้วก็เอาเสือร้องไห้ ไป พอเรามาแล้วอันนี้ไปกินกัน มีซอสด้วยนะจ๊ะ พอแล้ว ชิมพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เรามาหาที่นั่งแล้วนะคะทุกที่นั่งที่ตลาดนินจาเยอะมากๆเราจะมาเปิบ ก้อยดิบขม ปั้นข้าวเหนียวเรียบร้อยปั้นอย่างนี้นะมันถึงจะได้รสชาติ เราก็ต้องอย่างนี้เลย ขมจริง ขมเลย
อร่อยไหม
ขมเลย
อร่อยครับ
ร้าย ผ้าร้ายหรือผ้าขี้ริ้ว ไม่จ้า เรามากินของเรากัน ของแซลมอนย่าง มา อืม อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
น้ำจิ้มมันอร่อยเหรอ
อืม หนังมันกรอบมาก ร้องไห้ อืม เหมือนเขาใส่ผงหม่าล่าแล้วพอใส่น้ำจิ้มอ่ะ มันทำให้มันไม่เผ็ดจ๋าปะ มันก็แบบฉ่ำๆอ่ะ
มันคือน้ำจิ้มมันเป็นยังไงอ่ะหวานๆนะ
อืม อืม อร่อย เพลงคอ
ที่ปากเลยนะ
ก็คือไม่รู้จะเต้นหรืออะไรดีเพลงมันมาก แต่คิดว่ากินนี้เสร็จอะจะไปซื้อวาฟเฟิลฮ่องกงแค่แป้ง 29 บาท เอาแค่แป้งไม่เอาไส้
โมเมนต์พิเศษเกิดขึ้นได้
ถ้าเอาไส้มัน40ป่ะ อ๋อบวกไส้11 บาทเอ้ย ใช่35 บาทจะเป็นผลไม้ดองหมดเลย นี่ร้านยำนี่ทุกอย่าง10 บาท เลือกได้หมดเลย อันนี้ผักสด ค่ะ
ครับ
มาก
ใส่ไส้ก็น่ากินนะ
เออ
เดี๋ยวเขาเธอเอาเธอเลือกเป็น
ดีกว่า ตาโก้มันม่วง
ตะโก้เผือกด้วย เป็นเหมือนตะโก้ข้าวเหนียวดำเผือกอะ
จะกินอันนี้
เอาเอาจัดไป
อะไรอะ โรตีเรากินอันนี้
อ๋อ
อ๋อ ปลา ก็มาสู่ในโซนของมือสองแล้วนะทุกคน เราได้ไปช็อปรองเท้ามาแล้ว <laughs> ให้ดูรองเท้าเรา ดึงมาก จะเป็นรองเท้า นี่ลองได้แล้วหนึ่งคู่ รองเท้าดีนะทุกคน เราก็มาถึงรถแล้วนะคนไปช็อปกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้รองเท้ากันมาคนละ
หนึ่งตี
ไหนวะ
หนึ่งข้าง สองข้าง
เย้ เรามาถึงสะพานใหม่ชลบุรีแล้วลมแรงมาก มีคอนเสิร์ตลิปตาอยู่ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเราจะกินกันตรงนี้นะทุกคน แล้วเราก็จะฟังเพลงคอนเสิร์ตของลิปตาไปด้วยนะคะ ก็ขอปิดคลิปวันนี้ที่คอนเสิร์ตลิปตาเลย ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะคะ ให้มิตรพาไปเที่ยวพาไปอะไรก็ได้เนาะเม้นบอกกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้มิตรด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ปลาหมึก30 บาทใช่ปะ
ใช่
แน่นมากกิน ก็คือดักแด้ อร่อยมาก30 บาทใช่ไหม
ใช่
ชลบุรีหมึกสดมากๆอ่ะ
เอาไหมหนวด
ไม่เอาเขาไปเลย หมึกสดมาก เยี่ยม
สาบแล้วให้ตาตายอ่ะ ถูกสาบแล้ว
ละลายแล้ว
ดูดิ ไหนขอซูมบัวลอยหน่อย เอาไหนกินให้ดูสักคำดิ
อุ้ยอยากได้เนี้ย
เอาตักตักตัก
มา
เอาโชว์เลย เป็นไงบ้าง <laughs> มันอร่อยใช่ไหมจนไหลเลย โอเค บรรยากาศนะ ไหนดูน้องแมงหน่อยดิ
หมดแล้ว
ในดงในดง
จะหมดแล้ว มีผักด้วยหยิบมือเลย
อืม
เดี๋ยวมันปิว อะไร